ทุกๆวันอาทิตย์ที่อาสมฤาษีเณรภายในศาลาบุญช่วยแห่งนี้นะครับจะมีการประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์
โดยพิธีกรรมแรกในวันอาทิตย์นั้นจะเริ่มต้นด้วยการทำทานบารมีด้วยพิธีถวายข้าวสารครับ
การที่เราให้ทำทานบารมีเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกให้คณะศิษย์เนี่ยหมั่นไหว้พระสวดมนต์ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์การระลึกก็คือการสรรเสริญเจริญบูชาพระคุณท่านดังนั้นเนี่ยพิธีกรรมจึงมีแต่ความศักดิ์สิทธิ์
พิธีกรรมไฮไลท์ที่สำคัญนั่นคือการยกพ่อแก่เป็นการประยุกต์ในพิธีไหว้ครูนะครับนำมาโปรดญาติโปรดโยม
คือบางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะเขาจะให้ลูกศิษย์เนี่ยยกพ่อแก่เนี่ยในหอครูเนี่ยลงไปเพราะการบวงสรวงแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะตั้งศาลเพียงตาเขาเรียกหิ้งพระพราชัยเขาจะเอาพวกพ่อแก่หรือว่าเศียรครูหรือองค์เทพเนี่ยจะเอาไปขึ้นหิ้งเพื่อบวงสรวงก่อนเช้านั้นนี่คือเป็นหลักขั้นตอนในการบูชาหรือเรียกว่ายกพ่อแก่
โดยระหว่างก่อนที่จะมีพิธีกรรมยกพ่อแก่นะครับก็จะใช้ช่วงจังหวะเวลานี้ในการอธิษฐานจิตเพื่อขอพรในสิ่งที่เราจะปรารถนานั่นเองนะครับ
เป็นเวลาเฉพาะของเลิกในการยกพ่อแก่เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าใครจะบนบานศาลกล่าวบอกเล่าขอพรก็จะช่วงนั้นเรามีความปรารถนาอยู่แล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอท่านตอนนั้นฉันจะให้ภาวนาว่าลึลือลึลือคือหัวใจพ่อแก่ทั้งร้อยแปดก็คือเราระลึกนึกถึงบารมีพ่อแก่นั่นแหละบารมีครูบาอาจารย์เรียนศิลปะวิชาการร้องการรำการเต้นอะไรก็แล้วแต่หรือเราอาจจะทำการค้าเราก็ระลึกนึกถึงการค้าที่เราทำเพราะว่าการค้าเราก็มีครูพ่อแก่ก็เป็นครูการค้าเหมือนกันคือใจเราเอาไปจับจดจ้องกับสิ่งที่เราทำและบารมีครูก็จะหลั่งไหลลงไปประคองสิ่งนั้นไว้
อีกหนึ่งเคล็ดพิธีขอพรที่จะพลาดไม่ได้นั่นคือพิธีการเสกกระเป๋าสตางค์นะครับ
เขาเรียกเสกกระเป๋าสตังค์ลงหัวใจเงินล้านหัวใจเงินล้านก็คือคาถาเงินล้านของหลวงพ่อปานนะแล้วก็จะมีคาถาพระศิวลีหรือว่าพระฉิมพีให้โชคเขาเรียกของเงินพระจันทร์เนี่ยเขาก็จะใช้คาถาบทนี้ขอแล้วจะบอกอุอากะสะหัวใจเศรษฐีไหมเราเอ่ยไปถึงเศรษฐีโบราณขออำนาจบารมีเนี่ยที่ท่านได้ปฏิบัติมาเนี่ยจงมาโปรดเราเนี่ยคือการลงกระเป๋าตังค์ลงหัวใจเงินล้านคือพูดง่ายๆว่าการมาในวันอาทิตย์เนี่ยทุกอย่างมันจะอุดมไปด้วยศรัทธาฉันจะพูดให้ฟังนะจะบอกให้รู้อธิบายให้เห็นที่ว่าอันนี้ทำอะไรเพื่ออะไรไม่ใช่ว่าโอ้เราจะเป็นสายมูอย่างเดียวสายมูมันก็ทำทานสร้างบารมีถ้าเราขอด้วยไหว้พระด้วยสวดมนต์ด้วยปฏิบัติตัวด้วยนี่เขาจึงเรียกสายมูของแท้ดังนั้นก็ฝากญาติโยมไว้ด้วยนะถ้าท่านใดที่จะมาเข้าร่วมประกอบพิธีก็วันอาทิตย์ สิบโมงครึ่งเรามาเจอกันอาสมฤาษีเณร